ผัดผัก ผัดผักใส่หมูสับทุกคน ผัดหมูให้มันสุกก่อน ผัดหมูใส่กระทຽມ ใส่พริก หั่นพริกลงใส่ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิเอาผักลงเนาะ ผัดใส่ผัก โอ้ เหี่ย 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 มันหล่นกระทะเหี่ย เชฟกระทะเฮ็ดเหี่ยล่ะ. ใส่ผัก <laughs> ผัดผัก ผัดผัก นี่เชฟเฮาสิมาคนให้ มันเต็มเนาะ ให้เพิ่นมาคนให้ เปิดไฟขึ้นแฮงๆ จ้า โอ้ นี่ผักก็เริ่มสิยุบแล้วบาดนี้ เริ่มยุบ หอมเข้ามาแล้วเด้บาดนี้ ขั้นตอนต่อไปมันผักยุบ เฮาก็สิใส่อันนี้ ปลากระป๋องบาดนี้ ผัดใส่ปลากะป๋องแซ่บ ไผอยากเฮ็ดผัดผักใส่ปลากะป๋องใส่หมูสับ เฮ็ดตามเด้อ ได้เลยนี่ค่ะ ขั้นตอนเอาปลากะป๋องลงบาดนี้ ค่อยๆ คน โอ้ย หอมเข้ากันเลย ผัดแซ่บปลากะป๋อง สีสันก็สิออกมีสีแหน่เด้ ผัดใส่ปลากะป๋อง โอ้ หอมกุ่มเลยทุกคน หน้าตาเป็นตาอร่อยคัก มีสีสันขึ้นมาเลย เป็นอันเสร็จสิ้น บาดจากนั้นข้อยก็ไปกินข้าวบาดนี้